ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เข้าอีกแล้ว เลขโอ๋ โกดัง เข้าอีกแล้ว เลขโอ๋ โกดัง ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท หมายเลข เก้าหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หก เลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท หมายเลข แปดสามเก้า เจ็ดสองสอง เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท สามสี่สาม เก้าสองสอง เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เจ็ดศูนย์ และต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ตามเลขของโอ๋ โกดัง งวดนี้ก็ให้ถูกอีกเช่นเดิม สำหรับเลขวิ่งนั้นให้มาคือเลขเจ็ด ซึ่งตรงกับเลขท้าย สอง ตัวคือเลข เจ็ดศูนย์ นั่นเองครับ สำหรับใครที่จับคู่ถูกแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ